ว่าเขาอดใจไม่ไหวนะคะทุกคนเลยต้องซื้อมาอีกสีหนึ่งพอนิวเห็นเท่านั้นแหละพอนิวอาบน้ำเสร็จอะแล้วนิวก็ใช้ลิปตัวเนี้ยสครับตัวเนี้ยสครับปากทุกคนชมพูแบบปากเด็กอะ สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กลับมาเจอกับนิวอีกแล้วนะคะ ที่ช่องของ Newjy นะคะอ่ะแล้ววันนี้นะคะนิวก็มีนะคะลิปสติกแล้วนะคะ ทุกคนที่จะมารีวิวนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ใช่ลิปสติกจากเซเว่นทุกคน เป็นลิปสติกที่ดังอยู่ในกระแสตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือลิปสติกตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Baby Bubble นะคะทุกคนที่พี่นักรีวิวสมัครเล่นนะคะ เจ้าของเพจใน Facebook อะ่ะเขาเอาไปรีวิวทุกคนแล้วนิวก็คือแบบเห็นใช่ปะคือตอนแรกอะพี่เขาอะรีวิวก่อนหนึ่งสีทุกคน แล้วพอมาอีกวันหนึ่งอะพี่เขาก็มารีวิวอีกหนึ่งสี ซึ่งเขาบอกว่าเขาอดใจไม่ไหวนะคะ ทุกคนเลยต้องซื้อมาอีกสีหนึ่งพอนิวเห็นเท่านั้นแหละ คือโหมันขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เลยแบบสั่งมาเลยนะคะสามสีทั้งหมดที่เขามีนะคะของ Baby Bubble เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ นิวฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้นิวด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เป็นซองแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งเป็นซองที่ซีลแบบปิดสนิทนะคะ นิวค่อนข้างโอเคกับแพ็กเกจข้างนอกเขานะคะ เพราะว่าถ้ามีการเปิดเนี่ยเราก็จะได้รู้เลยว่ามันถูกฉีกไปแล้วนะคะ ซึ่งมันถูกซีลปิดแน่นสนิทอันนี้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นลิปสครับนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เขาจะเอาไว้สครับปากนะคะ ผสมด้วยเกล็ดน้ำตาลที่ละเอียดนะคะ แล้วก็สองอันนี้นะคะจะเป็นลิปมาร์กนะคะ ซึ่งตัวลิปมาร์กตัวนี้เขาบอกว่าอยู่ในโหมดของสกินแคร์เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ฟื้นฟูผิวปากนะคะ แบบเร่งด่วนเลยนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาปากที่ดำคล้ำแล้วก็แห้งนะคะ ก็เติมความอิ่มฟูให้กับริมฝีปากนะคะ เปรียบเสมือนแบบลิปฟิลเลอร์อย่างนี้เลยทุกคน ผลัดเซลล์ผิวปากนะคะ แต่รู้สึกว่าถ้าผลัดเซลล์ผิวปากน่าจะเป็นตัวนี้นะ เพราะตัวนี้มันเป็นสครับเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะนิวก็ได้มาในราคานะคะสามชิ้นเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งนะคะ อ่ะ ก็คือเขาจะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่สาม สามชิ้นเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อแค่หนึ่งกระปุกเนี่ยมันก็คือจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็คือแจ้งราคาไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมาในปริมาณนะคะห้ากรัมนะคะทุกคน อันนี้คือห่อเขานะคะ แล้วก็มาส่วนตัวแบบแพคเกจจิ้งภายในเขาเลยนะคะ คือตรง ตรงเนี้ยทุกคนเขาจะเป็นแก้วนะ เขาจะเป็นแก้วแบบสีแบบ matte matte นิดนึงนะ แล้วก็มีมีวันเดือนปีที่ผลิตให้ตรงนี้เลยนะคะ ชัดเจนแล้วก็เป็นฝาเปิดออกมาแบบนี้นะ อ่ะ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้นะคะไม่มีสปอนเซอร์นะคะ คือนิวเนี่ยโดนตกมานะคะ แล้วก็ซื้อมาลอง อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าเออลิปในกระแสตัวนี้มันเป็นยังไงเออเป็นกระแสหรือว่ามันดีจริงนะคะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันขอเริ่มกันที่ตัวแรกเลยละกันเนาะ จะเป็นลิปแบบลิปสครับนะคะ ที่มีเมล็ดน้ำตาลที่แบบละเอียดมาก อ่ะ อันนี้เขาก็จะแบบมีมีจุกมาให้ทุกคนแล้วก็เนี่ย จะเป็นแบบเนี้ย คือเมล็ดน้ำตาลเขาค่อนข้างที่จะละเอียดนะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวให้ดูขนาดเขานะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่ได้แบบ คือไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก มันเป็นขนาดที่แบบพกง่ายค่ะทุกคน เนี่ยมันเป็นขนาดแบบเนี่ยประมาณเนี้ย แบบเล็กๆอ่ะเออมันมันเออมันเล็กๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแบบเมล็ดน้ำตาลของเขานะคะ ที่แบบที่ค่อนข้างจะละเอียด แล้วกลิ่น กลิ่นนะนิวชอบกลิ่นอันนี้มากเลย เพราะว่ามันเป็นกลิ่นแบบเลมอนอะเออมันเป็นกลิ่นแบบเลมอนอะ เลมอนขนมแบบทุกคนเคยกินเยลลี่ป่ะที่มันเป็นเยลลี่มะนาวอะเออแล้วก็มี เกล็ดน้ำตาลเอออารมณ์กลิ่นประมาณนั้นกลิ่นจะแบบเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแบบ texture ของเอ่อสครับเขานะคะ เดี๋ยวนิวจะแต้มออกมาให้ดูเนาะซึ่งเขาอ่ะเขาไม่ได้มีแค่เกล็ดน้ำตาลอย่างเดียวนะคะทุกคนเอ่อ apricot seed powder อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นสารบำรุงที่แบบว่าอยู่ในตัวเขานะคะอันนี้ก็คือให้ดูเม็ดสครับ ซึ่งเม็ดน้ำตาลเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบละเอียดมากเลยนะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่ามีน้ำหอมนะคะ ทุกคนคือข้างแบบข้างเนี้ยข้างหลังอะที่เขาแบบใส่ใส่สารมาให้เราอ่านอะคือมันมีน้ำหอมนะคะทุกคนสำหรับคนที่แพ้น้ำหอมอะไรเงี้ยก็อยากให้ test ก่อนนะคะ คือเพื่อนคนไหนมีหรือว่าซื้อมาแล้วอะไรเงี้ยก็ลอง test กับเพื่อนก่อนก็ได้นะคะ แต่สำหรับตัวนิวแล้วเนี่ย นิวไม่ได้แพ้นะคะ คือคือไม่ได้เกิดอาการแพ้แต่อย่างใดเขาอาจจะใส่มาแบบน้อยมากๆนะคะ อ่ะอันนี้ก็ เป็น texture ของแบบ เออเมล็ดสครับนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าเมล็ดสครับของเขาเนี่ยนิวอะลองใช้ตอนอาบน้ำแล้วก็คือพอนิวอาบน้ำเสร็จอะแล้วนิวก็ใช้ลิป ตัวเนี้ยสครับตัวเนี้ยสครับปากทุกคน ซึ่งตอนที่ใช้เนี่ยคือมือจะแบบหมาดๆใช่ป่ะมันมันจะมีความชื้นน้ำนิดนึงพอเราสครับไปเรื่อยๆทุกคน คือน้ำตาลอ่ะมันละลายไปไปเลยนะเออแล้วเราก็จะสครับเสร็จแค่ที่น้ำตาลมันละลายไปกับปาก แล้วพอเช็ดปากออกคือปากแบบนุ่มคือไม่แห้งเลยคือนุ่มอ่ะทุกคนมันเหมือนมีมันเหมือนมีความแบบชุ่มชื้นเคลือบปากเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเทคนิคที่นิวใช้นะคะเอออันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนแบบกะเอาเองนะคะเพราะสครับนานอาจจะเจ็บได้ เพราะว่าปากเราอ่ะมันเป็นปากที่แบบว่า คือทุกคนเข้าใจป่ะมันบอบบางอ่ะเออมันเป็นมันเป็นชั้นผิวหนังที่บางๆเองอ่ะเออถ้าเราสครับบ่อยๆอะไรนานๆอะไรเงี้ยอาจจะเจ็บได้นะคะ ก็นี้ก็จะเป็นแบบสครับเขานะคะ อะเกล็ดน้ำตาลค่อนข้างที่ละเอียดมากนะคะแล้วเป็นเป็นน้ำตาลที่มีรสหวานจริงๆนะคะ เพราะตัวนี้เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดถึงพูดถึงออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามตัวนะทุกคน คือทั้งลิปมาและลิปสครับเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีการทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ เพราะว่านิวสังเกตเขาจะมีเครื่องหมายที่เป็นรูปกระต่ายตรงนี้ที่นิวบอกทุกคนไปในทุกๆคลิปอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวแรกนะคะ ที่แบบว่าเราแบบสครับไปแล้วเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาลองสครับที่ริมฝีปากเราเลยแล้วกันเนาะ อันนี้นุกก็ป้ายออกมาแล้วนิวก็จะลอง อันนี้เป็นปากก่อน ก่อนที่จะสครับนะคะ ก็จะมีรอยดำตรงนี้นิดนึงนะ แล้วก็ ข้างบนตรงนี้เป็นอยู่แล้ว อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ปากไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ เพราะว่าบำรุงหนักอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองดู นิวมีความสงสัยอย่างหนึ่งว่า ถ้านิวทำตกในห้องเยอะอย่างเงี้ย เออมดจะขึ้นไหม อันนี้คือสงสัยจริงๆ เพราะอันนี้ความหวาน โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ สอนออกมา อ่ะ เนี่ยพอสครับเสร็จแล้วเนี่ย ก็เห็นเลยนะคะว่าแบบ ปากมันชมพูขึ้นนิดนึงนะคะ ทุกคน เพราะมันถูกผลัดเซลล์ออกไปนะ จะแบบดูเคลียร์ทุกคน เออ ดูเคลียร์ ดูแบบ ดูสะอาดอะไรเงี้ย ดูแบบว่าไม่มีพวก เออปากแห้งลอกแตกอะไรเงี้ยติดอยู่ที่ปากนะคะ แล้วก็ที่เห็นในกระจกตอนนี้ก็คือ มันจะชมพูขึ้นมานิดนึงอ่ะทุกคน แบบเป็นชมพูที่เคลียร์ เออ นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ไม่เหนียวแต่อย่างใดนะคะ ถึงเขาจะเป็นแบบน้ำตาลที่มีความหวานแต่ว่าไม่รู้สึกเหนียวปากเลย อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวลิปมาส์กตัวนี้เลยนะคะ ที่เป็น Baby Bubble ที่เป็นเหมือนลิปมีสี แล้วก็เป็นลิปมาส์กไปในตัวนะคะ เขาจะมีสองสีนะคะ ทุกคน ซึ่งสีที่เป็นแดงอย่างเงี้ย เขาจะชื่อว่า Apple Forest นะคะ ทุกคน มันจะเป็นแดงเบอร์กันดีกล่ำๆอมส้มนิดๆนะคะ แล้วก็สีที่สองอ่ะ เป็นสีชื่อว่า Baby Peachy นะคะ ตัวนี้เขาจะมีความแบบอมส้มขึ้นมานิดนึง แบบส้มสว่างกว่าตัว ตัวเนี่ย ตัวรสเอ่ยกลิ่นแอปเปิลนะคะ เนี่ยก็จะต่างกันประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูสีแรกกันเลยดีกว่าเนาะ แล้วนี่เขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือนอนมานะคะ ทุกคน มันมาถึงนิวมันก็เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ เออ แต่มันก็แบบ พอตั้งมันก็ไม่ได้ไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะคะ แต่เปิดกล่องมาแล้วเป็นอย่างนี้ นิวใช้ตรงนี้นะคะ ที่มันติดอยู่ อ่ะ เนื้อ texture เขาจะเป็นเหมือนแบบเจลลี่นิดๆอ่ะ ไม่นิดอ่ะ เจลลี่เลย เป็นเจลลี่ เป็นเยลลี่อ่ะทุกคน เยลลี่ใสๆอย่างเงี้ย เออ นิว นิวค่อนข้างที่จะชอบแบบ texture เขา เพราะว่ามันดูสนุกทุกคน มันดูแบบ มันดูสนุกอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทานี้เลย เนี่ยเขาจะเป็นประมาณเนี้ย feel ประมาณเนี้ยทุกคน อันนี้จะเป็นสี Apple Forest นะคะทุกคน ก็จะเป็นสีแบบออกแบบ คือในในกล่องอ่ะ ในกระปุกมันจะดูแดงเข้มมากๆใช่ป่ะ เป็นแดงเบอร์กันดีมากๆ เนี่ย แต่พอเกลี่ยออกมาแล้วเขาจะมีความแบบอมส้มนิดๆอะเห็นปะ เออ อันนี้ก็คือเป็นสี Apple Forest นะคะ อ่ะ อันนี้ส่วนนี้เป็นสี Baby Peach She อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่ได้ไหลมานะคะ ไม่ได้ไหลไม่ได้นอนมาก็แต้มออกมามาแล้ว น่าจะเยอะพอสมควร อ่า เนี่ยเขาก็จะแบบ สีจะต่างกันประมาณนี้ทุกคน คือ Baby Baby Peachy เขาจะประมาณว่าเป็นสีอมแดง อมชมพูเกาหลีนิดๆอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือความแตกต่างของทั้งสองสีนะคะ ที่เราแบบทาลงบนมือนะ เออ ก็ประมาณนี้นะคะคน แต่ว่านิวชอบ texture เขามาก อันนี้คือยอมรับเลยว่าแบบชอบ ชอบจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเยลลี่ที่แบบทาแล้วดูฟินอะเออ ทาสนุกอะเออ อ่ะ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดูนะคะว่าพอเราแบบทาลงริมฝีปากแล้วเราก็เกลี่ยยังไง เห็นปะ เนี่ยเขาจะประมาณเนี้ยทุกคน เขาจะเป็นเหมือนแบบเยลลี่ใช่ปะพอเกลี่ยออกมาแล้วว่าเขาจะมีความเป็น เป็นบางๆอ่ะ เป็นเยลลี่บางๆ น้ำมันบางๆ เป็น เป็นเคลือบบางๆออกมาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี Baby Peachy พอเกลี่ยออกมาแล้วเขาก็จะประมาณนี้ นี่ จะประมาณนี้เลย ก็จะติดแบบเป็นธรรมชาติเลยอ่ะ สีแรกที่จะลองนะคะ ขอเป็นสีอันนี้ เป็นสี Baby Peachy ก่อนดีกว่า เพราะว่าชอบสีนี้มาก ฉันปลื้มสีนี้จริงๆ ถ้าให้เชียร์คือเชียร์สีนี้เลย Baby Peachy เชียร์สุดตัว เพราะว่าทาแล้วธรรมชาติมาก เดี๋ยวไปดู texture กันที่บนปากก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ swatch ให้ดูทั้งสองสีเปรียบเทียบเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จุ่ม Baby Peachy ออกมาแล้วนะคะ ก็จะลอง คือไม่ได้ คือไม่ได้หนักปากจนรำคาญอะทุกคน มันเหมือนแบบ feel แบบทาลิปมันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบหนืดหรือไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าปากเหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ feel ก็จะเป็นประมาณนั้นเลย แล้วก็สีเนี่ยเห็นปะ เนี่ยให้ดูชัดแล้วก็ก็คือสีเขาจะออกมาเป็นแบบละเลื่อละเลื่อแบบธรรมชาติอะทุกคน มันจะเป็นแบบมันเป็นสีธรรมชาติอะเออ เนี่ย แล้วก็ที่เขาบอกว่าเป็นลิปฟิลเลอร์นะคะทุกคน คือนิวจะบอกว่าความเบิร์นของปากอ่ะ มันไม่ใช่ว่าปากเราแบบเบิร์นออกมาเหมือนแบบผึ้งต่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาจะทำให้ร่องริมฝีปากของเราเนี่ยมันดูตึงขึ้นมาที่เป็นแบบซี่ๆเนี่ยเห็นนะ ที่แบบซี่ๆตรงเนี้ยที่นิวมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะตึงตึงขึ้นมาเหมือนกับ เหมือนกับเติมเต็มขึ้นมาค่ะทุกคน เออ มันจะเป็น feel นั้นมากกว่า มันไม่ใช่ว่าปากเราแบบเบิร์นเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์เข้าไปข้างในปากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองลบออก อุ้ย เห็นปะ มันดูแบบตะมุตะมิอ่ะ เดี๋ยวลบออก เห็นไหมเขาจะมีสีติดอยู่ที่ปาก เนี่ย เป็นสีแบบ มันเป็นสีแบบ เห็นป่ะมันเป็นสีแบบชมพูแบบชมพูแบบปากเด็กอะ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสวอตทั้งทั้งสองสีเลยแล้วกันเนาะ ไปค่ะ นิวก็จะสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะ ก็คือว่าตัวลิปมาส์กตัวนี้นะคะเอ่อสำหรับนิวแล้วนะคะ เขาช่วยสามารถขัดริมฝีปากที่แบบแตกแห้งและแหงของนิวเนี่ยทำให้กลับมาเนียนนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวปากได้นะคะ อยากจะบอกนิดนึงว่าถ้าพกออกไปขัดข้างนอกเนี่ยระวังเกล็ดน้ำตาลอะไรเงี้ยมันตก คือนิวอ่ะไม่ได้ห่วงว่ามันตก แต่นิวห่วงว่ามันจะทำให้แบบติดเนี่ยติดตามเนี้ยเวลาที่เราเช็ดออกนะคะทุกคนเออเพราะว่ามันเป็นเกล็ดน้ำเกล็ดน้ำเกล็ดน้ำตาลที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอะทุกคนมันอาจจะเกิดปัญหานั้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากเกิดปัญหานั้นก็คือพกไว้ในห้องน้ำแล้วก็ให้มันเลอะให้มันเห็นให้แบบว่า ติดตอนที่เราเห็นคนเดียวนะคะทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือเป็นความคิดนิวนะคะ ตัวต่อไปเลยนะคะก็จะเป็นลิปมาส์กตัวนี้นะคะ ที่เป็นมีสองสีตัวนี้สำหรับนิวเนี่ยนิวชอบสี Baby Peachy มาก เพราะว่าสีเขาดูแบบน่ารักตะมุตะมีมากทุกคนมันเหมาะกับหน้านิวมันเหมาะกับวัยนิวนะคะ คิดไปเองอีกแล้วนะคะ เอออเองนะ พอเราทาเขาออกไปแล้วเนี่ยแล้วพอลิปมันหลุดออกจากปากเราอะทุกคนมันมีสีอ่อนๆติดอยู่ที่ปากอะอันนี้คือแบบชอบคือชอบเลยอะมันเป็นสีที่แบบว่าเหมือนเราเป็นปากเด็กอะนึกภาพออกปะเออปากเด็กแรกเกิดอะเขาจะแบบชมพูนิดๆเออสี Baby Peachy เนี่ยทำได้นะคะก็ถ้าเป็นน้องๆนักเรียนมัธยมมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทาสี Baby Peachy เนี่ยคือธรรมชาติเลยคือดูแบบชมพูแบบไม่แกล้งอะชมพูแบบไม่ตั้งใจอะไรอย่างงี้นะคะแล้วพอแบบพอเวลาเราเช็ดออกเนี้ยปากเราก็จะดูแบบชมพูขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยเออคือดูแบบ เหมาะกับวัยสมวัยนะคะหรือว่าถ้าคนที่ไม่ชอบแบบความแบบเยิ้มแบบอลังแบบนิวเนี่ยเออก็คือ ทาแบบนิดเดียวพอนะคะทานิดเดียวสีเขาก็ออกนะคะอ่าแล้วก็สำหรับคนที่ปากคล้ำมากๆเนี่ยเออแล้วอยากจะแบบอันนี้มันเป็นลิปในหมวดสกินแคร์นะทุกคนอันนี้อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก็คือถ้าเป็นลิปในหมวดสกินแคร์เนี่ย และลิปเนื้อเขาเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งเลยคือเขาจะไม่ติดทนและเขาไม่สามารถกลบสีริมฝีปากที่ดำมากๆได้หมายความว่าเขาจะมี texture ที่เป็นใสอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนคือมันจะเห็นสีพื้นปากเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคนที่ริมฝีปากคล้ำมากๆอ่ะ และอยากแบบว่าเอ ทาลิปสีที่ตัวเองแบบชอบอยู่แล้วเนี่ยก็อาบน้ำเสร็จนะคะ ก่อนทาครีมก่อนอะไรก็มาร์กตัวนี้ไว้เออแล้วเราก็แต่งหน้าไปแต่งไปไปไปพอถึงขั้นตอนปากค่อยเช็ดออก แล้วก็ค่อยทาลิปที่เราชอบอะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งมันจะทำให้ลิปติดดี แล้วก็ปากเราอะไม่เป็นร่องอะอันนี้ก็คือแนะนำวิธีให้นะคะสำหรับการทาลิปมาร์กตัวนี้นะ แต่สำหรับนิวนิวทาทั้งวันอะทุกคนคือนิวชอบ feel จิ้มอะเออนิวก็ทาทาของนิวไปแหละอย่างน้อยก็แบบได้ใช้เอออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือชอบนะคะนิวว่ามันก็ไม่แพงไปไม่ไม่ถูกไปไม่แพงไปนะคะทุกคน เพราะว่าเขาก็ให้มาพอที่เราจะใช้หมดอะทุกคนนึกภาพออกปะเอออ่ะสำหรับคลิปการรีวิวลิป Baby Bubble ของนิววันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากจะลองซื้อนะคะนิวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เอ่อขอให้คลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของทุกคนนะคะ เพราะว่านิวก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆเลยก็คือว้าวส่วนตัวก็เลยคิดว่าลองสั่งมาดีกว่านะคะเออส่วนมากจะแบบเน้นรีวิวในสิ่งที่ชอบนะคะ แล้วก็ใครนะคะอยากดูอะไรนะคะ ทิ้งคอมเมนต์มาไว้ให้นิวข้างล่างได้เลยนะคะ ถ้านิวทำได้เนี่ยนิวจะทำให้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้เพิ่มเติมในส่วนไหนนะคะ ก็แนะนำกันมาได้นะคะ ช่วยกันปรับปรุงช่วยกันพัฒนาเนาะอ่านิวก็ยินดีที่จะรับน้อมรับคำติชมนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้นิวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิวนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย